เหรียญห้าบาทแบบนี้รับซื้อสูงสุดเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ คลิปนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญมานำเสนอนะครับ ก็จะมารีวิวแล้วก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วก็ได้ลองไปค้นหาเหรียญดูนะครับว่ามีเหรียญแบบที่ผมมาให้ดูหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะขายก็ผมมีราคาให้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีตัวอย่างมาให้ดูประมาณ ห้าหก เหรียญนะครับ ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ทักทายกันก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทั้งทางทั้งทางเพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ก็ผมเพจผมช่องผมเป็นเพจเกี่ยวกับเหรียญนะครับ เหรียญหมุนเวียน เหรียญที่เราสามารถพบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ ขายได้จริงๆ แต่ว่าไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับ แค่บางเหรียญขายได้นะครับ ผมจะมาแนะนำบางเหรียญที่ขายได้จริงๆ แล้วก็ผมรับซื้อนะครับ เริ่มกันที่เหรียญหนึ่งบาทเลยแล้วกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ตอนนี้เหรียญหนึ่งบาทที่รับซื้อมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกดูที่ปีพศขายได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ปีสองเก้าเท่านั้นดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ คือหนึ่งบาทปีสองเก้าถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าช่อฟ้าสั้น ผมซื้อที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงสองร้อยบาทนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นปีสองเก้าเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกช่อฟ้ายาว สังเกตตรงช่อฟ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นปีสองเก้าช่อฟ้ายาวนะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ สูงสุดตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดร้อยนะครับ <laughs> ก็แจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับ ซื้ออยู่ที่สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับ ถ้าเป็นสองเก้าช่อฟ้ายาวนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันผ่านๆก่อนนะครับ จะได้ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ เหรียญหนึ่งบาทอ่า อีกหนึ่งชนิดที่รับซื้อนะครับ นอกจากว่า ดูปีพศแล้วยังมีเหรียญอีกกลุ่มหนึ่งที่ขายได้นะครับ ขายได้ทุกปีพศถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ ก็ราคามีการปรับลดลงมาหน่อยนึง เพราะว่าผมเคยรับซื้อที่เหรียญละห้าร้อยแต่ว่า <coughs> เคยมีสมาชิกบางท่านส่งมาให้ดูแล้วสภาพแบบ สภาพไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยปรับราคารับซื้อนะครับ เพื่อที่จะได้แบบเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในการรับซื้อก็คือเริ่มต้นที่สี่ร้อยนะครับ แต่ว่าราคาผมพิจารณาตามสภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มาในสภาพเหมือนในมือผมเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือแจ้งไว้ก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรตรงนะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ แต่ว่าจะเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ <coughs> จะส่งเหรียญรุ่นนี้มาให้ผมดูเยอะ คือเหรียญปีกาญจนาภิเษก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับ แบบปกติก็คือเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ เหรียญหนึ่งบาท หรือว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษกทุกแบบนะครับ คือเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรตรงปกตินะครับ เหรียญนี้จะออกเอียงหน่อยๆนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นตรงอ่ะปกติ ผมรับซื้อถ้าเกิดว่าเป็นปีกาญจนาภิเษกจะต้องเป็นพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับ อ่าเจอเจอเหรียญแล้วนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ พระเศียรตรงคือปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่มีราคานักสะสมต้องการจะต้องเป็นเหรียญแบบพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดเร็วไปก็ลองกลับมาดูคลิปใหม่ก็ได้นะครับ จะได้แบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเหรียญสิบบาทนะครับที่รับซื้อ <coughs> หลักๆเลยตอนเนี้ยเน้นๆเลยก็คือรับซื้อปีสามหนึ่งนะครับ ตอนนี้ราคารับซื้อปัจจุบันวันนี้ผมทำคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมรับซื้อเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง เหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาขอยึดตามนี้ก่อน แล้วแต่สภาพนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ บางคนสอบถามว่าต้องเป็นพระเศียรตรงหรือเป็นพระเศียรกลับนะครับ ตรงหรือกลับก็ได้นะครับ แต่ถ้าตรงจะแพงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยเจอพระเศียรตรงปีสามหนึ่งนะครับ ปีสามหนึ่งดูแค่ปีพศรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาก็เป็นราคาที่ผมอพอที่จะซื้อมาขายได้นะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ เหรียญสิบบาทที่ผมเน้นรับซื้อจะเป็นอีกอีกเหรียญหนึ่งก็คือจะเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้ <coughs> คือเป็นเหรียญลักษณะของเหรียญอ่า error coin ปั๊มเคลื่อนนะครับ เหมือนกับขอบนอกที่ล้นมาด้านในแบบนี้นะครับ ชัดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ด้านหน้าสระอูหายเล็กๆน้อยๆอันนั้นคือผมไม่ได้รับนะครับ ผมเน้นรับซื้อแบบชัดๆนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อยถึง สองพัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของการเคลื่อนแบบนี้นะครับ และสภาพของเหรียญนี่นะครับ เหรียญสิบบาทตอนเนี้ย <coughs> เน้นรับซื้อสองรูปแบบนี้นะครับ ปีสามหนึ่งแล้วก็เหรียญ Error Coin นะครับ ปีอื่นๆก็คือราคาจะยังไม่สูงนะครับ เหมือนสิบปีสี่หนึ่งก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมจะมาเน้นเหรียญหลักๆมากกว่านะครับ แล้วก็เหรียญที่ผมแนะนำไป <coughs> ตอนต้นคลิปนะครับ คือเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาเยอะนะครับ ผมเชื่อว่า มีเกือบแทบทุกบ้านมีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ แต่ว่า มีจุดสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่า มีตามแบบที่ผมบอก ผมรับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวมาดูเหรียญแบบปกติกันนะครับ อ่า อันนี้เหรียญนี้เป็นปกตินะครับ <coughs> จุดสังเกตเริ่มแรกเราดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ห้าธันวาคม สองห้าสองศูนย์ ตราสัญลักษณ์ภปรนะครับ พระชนมายุแปด อ่า ห้าสิบพรรษานะครับ ชนิดราคา ห้าบาท ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ ด้านหน้านะครับจะมีตัวอักษรมีนามของ อ่า ไม่ใช่นามนะครับ มีตัวอักษรคำว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ จุดสังเกตตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศไทย ปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อ เหรียญที่ผมรับซื้อจะเป็นเหรียญเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูด้านหลังเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเดี้ยเลย เหมือนกันเป๊ะๆเลย เพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ แม่พิมพ์ด้านก้อยเป็นบล็อกเดียวกันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เวลาเราหมุนมาด้านหน้านะครับ เราพลิกมาดูนะครับ เหรียญนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไงอะไม่ใช่คำว่าประเทศไทยนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อเป็นคำว่าสยามมิน เหรียญนี้นักสะสมพ่อค้าแม่ค้ารู้จักกันดีนะครับ เรียกว่าเหรียญห้าบาทสยามมินนะครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ <coughs> ด้านหลัง เห็นไหมครับ ด้านหลังเหมือนกันอย่างที่ผมบอกเพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกัน ด้านหน้านะครับ ส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆเจอจะเป็นคำว่าประเทศไทย คือเหรียญนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมรับซื้อเหรียญที่มี เขียนว่าสยามมินนะครับ จำง่ายๆเลยนะครับ ด้านหลังแบบนี้ ด้านหน้าต้องเป็นสยามมิน ถ้าเกิดว่าด้านหน้าเป็นประเทศไทยคือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็พอเข้าใจนะครับสำหรับเรื่องเหรียญนะครับ พูดเร็วไปคือต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอยากจะใช้เวลาให้น้อยที่สุด แต่ก็คือก็เกือบแปดนาทีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ มีคำถามมีรูปเหรียญโอเคสำคัญมากเลย มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อส่งรูปไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าส่งรูปมาทาง ข้อความเพจนะครับ รับชมทางช่อง YouTube ส่งรูปมาทาง ไลน์ นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้เดี๋ยวตอนท้ายคลิป ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ เน้นรับซื้อเหรียญแบบในคลิปเท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากในคลิปยังไม่รับซื้อนะครับ ตามนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ